สวัสดีครับทุกคนเรากลับมาที่สนามบินสุวรรณภูมิกันอีกครั้งนะครับซึ่งหายไปนานเลยนะเราอัดคลิปนี้ได้ไว้ตั้งแต่ 1 กันยายน 2022 แล้วนะครับเราก็จะพาทุกคนไปอัปเดตชั้นใต้ดินสนามบินสุวรรณภูมิซึ่งคลิปวันนี้นะครับผมก็จะแบบอัดแบบยาวๆนะแล้วก็แบบ คุยกันแบบยาวๆแบบนี้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวจะลองดูว่าจะเป็นยังไงกันนะเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างนะครับจากชั้น1นะครับลงทางเลื่อนนะครับฝั่งทิศตะวันออกแล้วก็ลงยาวไปเลยซึ่งทางเลื่อนก็จะเหมาะกับคนที่มีรถเข็นนะครับหรือมีสัมภาระเยอะๆนะครับหรืออยากเดินยาวๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับทุกคนลงมาข้างล่างก็จะเจอบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับของสนามบินสุวรรณภูมิซึ่งถ้าเกิดลงทางนี้นะจะต้องเดินวกไกลหน่อยนะครับทุกคนแต่ถ้าเกิดไม่อยากเดินวกไกลนะครับเราก็จะเดินตรงไปข้างในนะครับก็จะมีบันไดเลื่อนกับลิฟต์อยู่นะคือตรงกลางโถงประมาณประตู4ชั้น1นะครับลงจากตรงนั้นก็ได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดหลักเหมือนกันนะครับที่ผู้โดยสารจะใช้ขึ้นแล้วก็ลงไปชั้นบนและชั้นล่างหรือจะเดินทางลาดลงมาจากชั้น1แบบนี้ก็ได้ซึ่งก็จะเจอหน้าลิฟต์แล้วก็มีร้าน Coffee World ตรงนี้เลยนะครับเปิดให้บริการอยู่เหมือนเดิมนะครับในโถงก็จะเริ่มเห็นผู้โดยสารอยู่เรื่อยๆนะครับซึ่งช่วงนี้ผู้โดยสารเยอะนะครับทุกคนที่มาใช้บริการรถไฟฟ้าใต้ดิน ผมว่าสูสีกับรถแท็กซี่เลยข้างหน้าจะเป็นร้านเบียร์นะครับแล้วก็เป็นร้านแอลกอฮอล์นะครับก็มาใช้บริการได้มีโถงให้นั่งตรงข้างหน้าด้วยซึ่งจะเห็นเวิ้งหลังๆนะครับยังมีติดป้ายสีน้ำเงินนะครับปิดไว้อยู่แต่เราจะลงไปข้างล่างนะครับไปยัง Airport Rail Link นะครับทุกคนซึ่งในเวิ้งนี้นะครับด้านหน้าจะมีกาแฟบาร์บีอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นร้านหนังสือนะครับ ที่มาเปิดให้บริการแล้วก็นานแล้วเหมือนกันนะครับเปิดให้บริการยาวนานมาก Royal Project เปิดเหมือนเดิมนะครับโครงการหลวงซึ่งถัดไปอีกนิดเดียวนะครับทุกคนถัดจากโครงการหลวงไปนิดเดียวจะเป็นเซเว่นซึ่งคราวนี้รู้สึก renovate แล้วก็แบบใหญ่มากๆเลยครับทุกคนค่อนข้างใหญ่แล้วก็เดินสะดวกมากๆเหมือนกันครับ นี่ครับมองจากอีกมุมนึงนะครับเซเว่นนะเขาก็ติดกับโครงการหลวงเลยในชั้นใต้ดินนะครับทุกคนซึ่งร้านซ้ายมือจะเป็นร้านไทยสตรีทฟู้ดนะครับเป็นร้านอาหารนะครับส่วนใหญ่พนักงานก็จะมากินที่นี่เหมือนกันอยู่ในเวิ้งใกล้ๆกับเซเว่นเหมือนกันครับทุกคนเป็นร้านใหญ่มีอาหารให้เลือกหลากหลายมากๆครับทุกคน แล้วก็ถัดมาอีกนิดนึงนะครับเป็นร้านนวดนะครับน่าจะชื่อเรือนรักครับชื่อเรือนรักนะครับชั่วโมงละประมาณ400นะจะไม่ผิดนะครับทุกคนก็เป็นร้านใหญ่เหมือนกันเขามีสาขา2เลยนะเดี๋ยวผมพาลงไปข้างล่างครับซึ่งในเวิ้งนี้นะครับก็จะมีร้านนวดร้านอาหารร้านหนังสือเซเว่นนะครับแล้วก็มี AIS Sim to Fly ด้วยอยู่ใกล้ๆกันเลยกับเยื้องๆกับร้านหนังสือนะครับเดี๋ยวเราพาทุกคนเดินลงไปข้างล่างกันเลยนะครับทุกคนตอนนี้ก็จะมีบางจุดที่เขาก็ปิดปรับปรุงอยู่บ้างนะครับแต่เดินทางเลื่อนไปก็เดินสบายๆแบบชิลๆเลยนะครับทุกคนเดินสบายมากเลยนะครับจุดนี้เป็นจุดที่เขากำลัง renovate ผมไม่แน่ใจเป็นอะไรเดี๋ยวรอดูตอนก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะครับของการรถไฟแห่งประเทศไทยข้างหน้าก็คือเป็นจุดขายตั๋วนะครับของ Airport Rail Link นะครับเริ่มมีผู้โดยสารมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในครับทุกคนจะมี KBank Exchange กับ KBank ATM อยู่ตรงนี้นะครับแลกเงินตรงนี้ก็ได้กดเงินก็ได้เนี่ยสาขา 2 ของเรือนรักนะครับเป็นร้านนวดนะครับ ชั่วโมงประมาณ 400 บาทนะครับ มีร้านขายชานะครับ หลายๆร้านในเวิร์กนี้มากๆมีแบบบูธสีขาวมาตั้งเดี๋ยวรอดูเป็นอะไรนะ มี ATM TTB นะครับ แล้วก็ ATS เป็นร้านเกี่ยวกับ service การท่องเที่ยวทั่วไป Airport Travel Service นะครับ มีบริการครบวงจรเลยนะครับ ลองมาติดต่อสอบถามบริการได้นะครับ ส่วนหลายๆร้านหลายๆเคาน์เตอร์ก็ยังคงปิดอยู่บ้างนะครับ ทุกคนยังคงปิดอยู่บ้างนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะทยอยเปิดอีกเมื่อไหร่ คิดว่าอีกไม่นานนี้นะครับ เราสามารถเดินตรงไปยังโนโวเทลได้นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสครั้งหน้าผมมาพาไปดู มีอวกาศแคปซูล hotel เหมือนเดิมนะครับ ยังติดตั้งเหมือนเดิมทั้งหมด 6 unit นะครับ ก็คือ 250 บาทต่อชั่วโมงนะครับ นี่ครับ6 unit แรกจะติดอยู่ข้างในนะครับ แล้วอีก unit หนึ่งก็จะติดอีกฝั่งตรงข้าม มี Boxtel Sleeping Box เปิดเหมือนเดิมนะครับ มาใช้บริการได้เหมือนกัน หากใครอยากได้บรรยากาศแบบเป็นห้องๆหน่อยนะครับ ไม่ต้องเป็นแคปซูลจ๋ามากๆนะครับ ก็จะเป็นเวิร์กบรรยากาศแบบนี้เลยไม่ไม้นะครับทุกคน น่าจะนอนสบายแต่ผมยังไม่เคยมาใช้บริการเลยนะนี่ครับเริ่มต้น 80 บาทอ๋อมีบริการฝากของที่ Boxtel นะครับ เริ่มต้น 80 บาทนะครับ ก็มารับฝากกระเป๋าที่นี่ได้ อันนี้จะเป็นอีก 6 unit ของ อวกาศแคปซูล hotel นะครับ อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็น่าจะสะอาดนะ ผมเคยเห็นตอนที่เขาทำความสะอาดนะก็คือห้องก็กว้างอยู่นะ แล้วก็ดูทันสมัยดีเหมือนกัน ใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศมาลองดูนะครับ มี Airport Tel นะครับ ร้านนี้ยังคงปิดอยู่นะครับ เป็นร้านรับฝากกระเป๋านะครับ อยู่ใกล้ๆกับเบิ้งร้านแลกเงินทั้ง 3 ร้านที่ rate ดีที่สุดอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็จะมี Super Rich นะครับ สีส้มๆนะครับ rate ดีเหมือนกันครับ เท่ากันกับเท่ากันเลยนะฮะ KBank แลกเงินสีเขียวนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ Happy Rich นะครับ สีน้ำเงินนี่ครับ rate ประมาณนี้เลย 36.5 อันนี้คือ 1 กันยายนแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ผมว่าน่าจะไป 37 แล้วแหละ ก็ถือว่าค่าเงินเริ่มแบบไปเรื่อยๆเยอะเหมือนกันนะครับของ US ดอลลาร์นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น Happy Rich นะครับสีน้ำเงินนะครับ rate จริงๆก็ไล่ๆกันนะครับ 36.48 36 ประมาณนี้ครับกว่าๆแต่ตอนนี้นะครับไปเดือนกันยายนแล้วนะครับก็คือไปกันโอ้โหเยอะมากๆ 3 ร้านนะครับใครอยากจะมาแลกเงินนะครับมาชั้นใต้ดินแล้วมาตรงนี้เลยเดินเข้ามาข้างในนะครับ มีร้านฝากกระเป๋า Lock Box นะครับเปิดอยู่นะครับแล้วก็จะมี Luggage Service ของ Smile Luck นะครับเป็นเจ้าเดียวกับ Smile Wi-Fi ฝากกระเป๋าเจ้านี้ได้รับความนิยมมากในชั้นใต้ดินนะครับอันนี้คือ Smile Wi-Fi Wi-Fi ให้เช่านะครับมาใช้บริการได้เหมือนกันครับอยู่ชั้นใต้ดินเลยสีส้มๆนะครับทุกคนสีส้มๆหาไม่ยากเลยนะครับเดินเข้ามาแป๊บเดียวอยู่ในเวิ้งร้านแลกเงินด้วยนะครับซึ่งร้านนี้จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ TTB เป็นธนาคารเดียวที่อยู่ชั้นใต้ดินนะครับทุกคนก็จะเห็นว่าตอนเที่ยงๆนะครับก็มีคนเดินอยู่มี FedEx ด้วยนะครับอยู่ติดกับ Smile Wi-Fi นะครับแล้วก็ถัดมานิดเดียวจะเป็นมอนเต้ครับนะครับเป็นทั้งร้านกาแฟร้านชา และมีร้านเปิดใหม่นะ My Brew นะครับผมไม่แน่ใจเป็นร้านน่าจะเป็นร้านกาแฟนะน่าจะเป็นร้านกาแฟยังไม่เคยลองนะครับทุกคนมาลองได้ในเวิร์กนี้ไม่ค่อยแพงครับ Nerf Number 9ก็คือร้านผลไม้ปั่น ขายดีเหมือนกันอ๋อแล้วก็มีเคาน์เตอร์ใหม่สีขาวนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับเป็นร้านอะไรมีชาพลัสนะครับเริ่ม 40 บาทถ้าจำไม่ผิดนะทุกคนร้านนี้พนักงานของการท่าจะชอบมาใช้บริการกับคนที่อยู่ในสนามบินนะแล้วก็เราวกมาดูในส่วนของสถานีรถไฟฟ้า Airport Rail Link ของสนามบินสุวรรณภูมินะครับช่วงนี้ช่วงก่อนหน้าจะเห็นฝรั่งเยอะนะครับแต่ช่วงหลังๆก็เริ่มจะเป็นเวียดนามกับอินเดียเนี่ยเยอะมากๆทุกคนมีจุดให้ กดซื้อตั๋วนะครับหรือถ้าเกิดมีแบงก์ใหญ่ก็ไปแลกที่เคาน์เตอร์นะครับ นี่ฮะจะเห็นบรรยากาศของผู้โดยสารที่เดินออกจากรถไฟฟ้านะครับเข้ามาตัวในอาคารสนามบินอยู่เรื่อยๆส่วนใหญ่ก็คือเป็นเจ้าหน้าที่นะครับแต่หลังๆก็จะเริ่มเห็นจำนวนผู้โดยสารที่ใช้บริการ Airport Rail Link อยู่เรื่อยๆเหมือนกันทางเลื่อนตอนนี้คือเปิด แทบถ้าบอกว่าเปิดหมดแล้วนะทุกคนก็สามารถเดินบนทางเลื่อนก็ได้หรือเดินเองก็ได้นะครับได้เหมือนกันซ้ายมือเป็น KBank แลกเงินตรงนี้จะมีเรทที่แพงกว่าชั้นในตัวใกล้ๆกับสถานีรถไฟฟ้า Airport Rail Link อย่างที่บอกนะครับแพงกว่านิดนึงนะครับแต่ก็ยังถูกกว่าชั้น4นะครับทุกคนนี่คือเราเดินวนมาจนถึงบริเวณลิฟต์กับบันไดเลื่อนฝั่งทิศตะวันออกแล้วทุกคนวันนี้ก็จะเห็นว่ามีผู้โดยสารทยอยมาเยอะเยอะเลยนะครับแต่ช่วงนี้นะครับจะมีทั้งผู้โดยสารกรุ๊ปทัวร์เวียดนามอินเดียนะครับแล้วก็เริ่มเห็นผู้โดยสารทรงยุโรปบ้างแล้วนะครับในช่วงท้ายเดือนของกันยายนเดี๋ยวผมจะคอยมาอัปเดตสถานการณ์ของสนามบินสุวรรณภูมิล่าสุดให้ทุกคนได้ดูกันต่อนะหวังว่าจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับทุกคนคอยฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามรับชมกันนะครับใครอยากจะดูอัปเดตแบบเรียลไทม์นะครับเข้าไปดูที่ไลฟ์สดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับวันที่ไม่ใช่วันหยุดราชการนะครับผมอัปเดตให้ตลอดแล้วก็สามารถพูดคุยกันสดๆได้เลยขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามนะครับเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยทุกคนครับ